สักแป๊บนะครับขอเวลาสักครู่นะครับ
ครับผม
เรียนเชิญท่านเจ้าภาพนะครับขึ้นมาถ่ายรูปนะครับกับศิลปินที่ท่านรักคนนี้ครับ อะไรครับ เรียกพี่ใหญ่ อะไรนะฮะ เรียก เรียกท่านเจ้าภาพครับเรียนเชิญท่านเจ้าภาพแล้วก็ท่านผู้ใหญ่แล้วก็ท่านนายกเมื่อสักครู่นี้ด้วย อ่ะพูดเลยครับพี่
คุณสะอาดคุณบุญล้ำคำยิ่งยงค่ะ ขอเชิญขึ้นบนเวทีค่ะ
เรียนเชิญคุณสะอาดคุณบุญล้ำนะครับคำยิ่งยงนะครับขึ้นสู่ด้านบนเวที
ครับ
เรียนเชิญครับปรบมือกดดันท่านด้วยครับผม
สวัสดีครับอ๋อเนี่ยเขายืนปรบมืออยู่ข้างๆเลยเมื่อกี้ สวัสดีครับ
กับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปด้วยกันนะครับแล้วก็จะมาฟังเพลงกันต่อ เดี๋ยวมีอีกครับมีอีกเอาเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญฮะ สวัสดีครับ
เอาเรียนเชิญนะครับมีอีกไหมฮะมีอีกไหมครับเราจะได้ถ่ายรูปด้วยกันครั้งเดียวเลยนะครับ อาเรียนเชิญครับ ร้าน ข้าวหลามครับร้านข้าวหลาม ไม่ต้องไหมไม่เกี่ยวนะ เอาเรียนเชิญครับท่านเจ้าภาพ
เรียนเชิญท่านครับ
คุณสะอาดนะครับ
คุณสะอาดขอขอตะกิดคุณสะอาดขึ้นมานิดนึงค่ะ
ครับผม ครับ
ใครเห็นคุณสะอาดช่วยสะกิดคุณสะอาดขึ้นมายืนสะอาดบนเวที
ครับ ครับผม
อาสมเกียรติตรงนี้นิดหนึ่งครับผม เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญด้วย กับวันนี้อ่ะ บางงานครับคุณไรอัน
รออยู่ฮะ รอท่านเจ้าภาพขึ้นมา
ครับผมอ่ะเรียนเชิญครับ
หรือใครจะสมัครเป็นเจ้าภาพเพิ่มไหมฮะ
เดี๋ยวก็มีครับ เดี๋ยวก็มีคุณร้องดีขนาดนี้เดี๋ยวก็มีเจ้าภาพเพิ่ม
โอ้ยเยี่ยม
ครับ
ครบไหมฮะ ขาดใครอีกไหมครับ
ยังขาดใครไหมครับ พี่ครับใครนะครับ สาวไทยยวนสาวไทยยวนอ่ะเอาเรียนเชิญครับจะได้มีความสวยงามตะการตาด้านหน้าเวทีนะครับเพราะว่าได้กลุ่มนี้นะครับที่มารำโชว์ครับทำให้ฝนฟ้าไม่ตก
อ่าสาวไทยยวนนะจ้าจ้ามา ใช่ครับ
บ้านใครอยากจะแล้งนะครับเรียนเชิญชุดนี้ได้ทั้งชุดเลยนะครับผม โอ้ย โอ้โห
ยืนข้างๆดีกว่า
พี่อย่านั่งเลยครับอย่านั่งเลยครับมัน
ครับ
น้องจะดูไม่ดีนะครับ อ่าเรียนเชิญสวัสดีท่านเจ้าภาพครับท่านเจ้าภาพมาแล้ว
มาเลยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซ้าย อ่าอ่า ขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ทุกท่านส่งเสียงได้นะครับไม่เป็นไรครับถ่ายเราถ่ายรูปไม่เป็นไรครับผม
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านครับ
ปรบมือให้กับท่านเจ้าภาพที่น่ารักแล้วก็พี่ๆ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ
ครับ อืม ครับ อ่ะ จับให้เต็มที่เลยฮะ
<laughs>
อ่ะ
จับได้กอดได้ใช่ไหมครับ
กอดได้ครับ อ่า
บีบได้ไหมฮะ
ฮะ
บีบได้ไหม
อย่าถึงขั้นบีบเลยฮะ เดี๋ยวหายใจไม่ออก
บีบมือนะครับเพื่อความมั่นใจ
ครับ
อ๋อ
โอเคนะ
โอเคจ้า
สาว